ในอดีต การบันทึกกิจกรรมทางเภสัชกรรม เช่น Medication Review การให้คำปรึกษาเรื่องยา การทบทวนการใช้ยา หรือการประเมิน Drug Related Problems หรือ DRP เป็นเรื่องที่ยุ่งยาก ต้องจดบันทึกด้วยมือ วิเคราะห์เอง เขียน SOAP Note เอง โดยไม่มีระบบใดรองรับ หรือจัดเก็บอย่างเป็นระบบ แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปด้วยแอปพลิเคชัน Rx Intervention ระบบที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการทำงานของเภสัชกรโดยเฉพาะ Rx Intervention ช่วยให้การบันทึกและจัดเก็บข้อมูลกิจกรรมทางเภสัชกรรม ถูกรวบรวมอย่างเป็นระบบ พร้อมแสดงรายงาน วิเคราะห์ข้อมูล และเชื่อมโยงข้อมูลทางคลินิกอย่างครบถ้วน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยได้อย่างแท้จริง การใช้งานเริ่มจากหน้าแดชบอร์ดที่แสดงภาพรวมของกิจกรรมทางเภสัชกรรม แบ่งตามหมวดและจำนวนครั้งอย่างชัดเจน เภสัชกรสามารถเลือกผู้ป่วย OPD หรือ IPD ที่มีการส่ง consult ระบบยังนำ AI อัจฉริยะเข้ามาช่วยในการสรุปข้อมูลการรักษา วิเคราะห์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับยา หรือ Drug Related Problems และจัดทำ SOAP Note โดยอ้างอิงแนวทางการดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวมของ Pharmacy Care Network Thailand หรือ PCNT พร้อมทั้งปรับกระบวนการใช้งานให้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยการใช้บาร์โค้ดเข้าสู่ระบบ เพื่อเข้าสู่หน้าการให้คำแนะนำการใช้ยาได้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องกดค้นหารายชื่อผู้ป่วย ระบบจะทำการสรุปข้อมูลเบื้องต้นของข้อมูลผู้ป่วยจาก AI Summarize มาให้อัตโนมัติ พร้อมทั้งจับเสียงการสนทนาทันทีเมื่อเปิดหน้าผู้ป่วย หลังจากนั้นระบบจะนำเสียงบทสนทนามาประมวลผล และทำการเลือกปัญหาที่เกี่ยวข้องกับยา พร้อมสรุปข้อมูลกิจกรรมทางเภสัชกรให้ทันทีค่ะ ระบบ AI จะสรุปข้อมูลทางคลินิก พร้อมวิเคราะห์ผลกระทบจากการใช้ยา เสนอแนะแนวทางแก้ไขได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เมื่อการบันทึกกิจกรรมทางเภสัชกรรม ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป แต่กลายเป็นข้อมูลคุณภาพที่ช่วยยกระดับความปลอดภัย และประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยได้จริง Rx Intervention บันทึกง่าย วิเคราะห์ไว เพิ่มคุณค่าทุกกิจกรรมทางเภสัชกรรม ยกระดับงานเภสัชกรด้วยเทคโนโลยี AI ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ